คือจริงๆแล้วมันแล้วแต่คนค่ะ ถ้าสมมติมีคำถามใหม่ๆเลยอ่ะบางคนเขาถามเรื่องแบบ
อืม
partner A partner B partner C อย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้วมันมีคนใหม่เข้ามาให้ถามเลย ดูได้เลยค่ะ
อืม
อ่าที่มันที่มันไม่ได้เกี่ยวกับดวงเรา
แต่ว่า
ดูได้เรื่อย
เกี่ยวกับดูคนอื่นๆที่เข้ามารอบข้้าง
รอบข้างใช อันเนี้ยคือดูได้เลยแต่ดูเป็นไพ่
ๆครับ
อ่าครับ
แต่ว่าในการดูดวงที่เขาบอกว่าแบบเดือนนี้มันอย่างนั้นอย่างนี้
อืม อืม
บางทีมันดูที่ดาวอาทิตย์ค่ะดาวอาทิตย์อะมันจะโคจรทุกเดือนทุกๆสามสิบวันแบบเป๊ะๆไม่เคยมีแบบเปลี่ยนไปเลย
อืม ครับ
อืม ครับ
อ่าอันเนี้ยทุกๆเดือนส่วนใหญ่มันจะเป็นช่วงกลางเดือนหนึ่งถึงอีกกลางเดือนหนึ่งเหมือน
อืม ครับ
อืม
ตามราศีอะค่ะ
ครับ
มันก็จะเหมือนมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ให้คิดภาพว่าสมมุติเราลัคนาเมษสมมุตินะคะอ่า
อืมอืม
เสร็จแล้วตอนแรกอะช่วงเมษากลางเดือนเมษาดาวอาทิตย์อยู่ตรงนี้
อืม
พอเดือนพฤษภามันไปอยู่ภพต่อไป
ครับ
อืม
มันมันอยู่
ขยับถดถดไปเรื่อย
ใช่
อืมอืม
ก็เลยมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างอยู่แล้ว
ๆ ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็อย่างต่ำก็อาจจะเดือนหนึ่งในรอบเดือนหนึ่งดาวอาทิตย์ย้าย่
ใช
ที่ที่เราไม่น่าจะดูเร็วกว่านั้นละ
อืม